อืม โอ้
อุ้ย
<laughs> เด่น
มันมีน้ำข้างใน
อืม นี่เนื้อเขา
ซื้อมาหมดแป๊บเดียวเดียว น้องอ้วน แบบข้าวเดียวเดียวจ้ะพี่น้อง มันฉ่ำไหม
อร่อย
เกลือเขาแถมมาให้นะคะ แถมมาห้าอันเนี่ย
โอ้
อืม อืม หวานฉ่ำ
อืม
อืม
ชอบตรงนี้มันไม่มีเมล็ดมัน
แบบ
คว้านออกอย่างดีเลยดูดิ ดูดิ กรอบด้วย
ไม่มีเมล็ด หืม พุทราแช่อิ่มค่ะ
พุทราแช่อิ่มอ่าโห
อีกถุงหนึ่ง เราได้มาสองแถมหนึ่งค่ะ
โอ้ยน่ากินมาก
เป็นพุทราของแบรนด์ชาววังนะคะ อือหือ
ควานเมล็ดออกอย่างดีเลย
ใช่ค่ะ ขอจัดก่อนให้มันน่ากินน่ากิน มา มาจากพี่น้องจ๋าแซ่บๆนำกัน
มาพี่น้องมา
เอาค่อยเอาให้ละบ่
ไปยัง
อันนี้
นี่
แบบนี้นะคะทุกคน ใครอยากกินก็จิ้มในตะกร้าด้านล่างได้เลย
ตุยลงมึงเนี่ย
ได้เลย
โอ้โหมาพี่น้องมา อืม
ดู นี่ ลูกใหญ่ๆแบบนี้เลย จิ้มพริกเกลือ
ครับ
เกลือเขาแถมมาให้นะคะ แถมมาห้าอันเนี่ย
โอ้
อืม อืม อืม
เป็นไง ผมว่ามันอร่อยอ่ะ
สดชื่น
เออมีมันมีหนามเนาะ
อืม
นี่
หวานฉ่ำ หืม
อืม
จะกินไหม กินจะกินแบบเปล่าๆ
อืม
อืม หวาน เปรี้ยวนิดๆแต่ว่ามันมีความฉ่ำ
ครับ
ว้าแซ่บผู้ใดอยากกินกดตะกร้าได้เลยเด้อพี่น้องจ๋า อืม พริกเกลือ กินพริกเกลือแบบนี้เลย
เปรี้ยวพอดี
อืม
มักแต่ไม่มีเม็ดนะพี่น้อง ชอบตรงนี้มันไม่มีเมล็ดมัน
แบบ
ควันออกอย่างดีเลยดูดิ ดูดิ กรอบด้วย
ไม่มีเมล็ด หืม สดชื่นเนาะอ้วน
อืม
เบิ่งพี่น้อง มักแต่ตรงบ่มีเม็ดนี่ล่ะสุดยอดเลย ปกติเบียร์บ่ค่อยมักกินบักทันเพราะว่า มันมีเม็ดแหม
กินง่ายทานง่ายเนาะ
อืม หืม คำ
อืม
อืม
อืม อืม โอ้
อุ้ย
<laughs> เด่น
มันมีน้ำข้างใน
อืม นี่เนื้อเขา
ซื้อมาหมดแป๊บเดียวเดียว น้องอ้วน แบบข้าวเดียวเดียวจ้ะพี่น้อง มันฉ่ำไหม
อร่อย
อืม ไม่หวานมาก กำลังดีเนาะ อืม
ออกสามรส
แบรนด์นี้นะคะ เขาบอกว่าคนท้องทานได้อิสลามทานได้ อืม คนท้องก็ทานได้ น่าจะเป็นแบบดองแบบโบราณนะไม่ไม่ได้ใส่สารอะไรอย่างเงี้ย คิดว่า แต่ว่า แบรนด์นี้เขาเฮ็ดออกมาดีอีหลีแพ็กเกจก็น่ากิน
อร่อยด้วย
อืม
เพิ่งเคยกินตรงควันมาหรอก
อืม เนื้อก็เยอะ เนาะ
อืม ฉ่
ฉ่ำ แซ่บ
ำน้ำพริกก็อร่อย ลงตัว
อืม
ไม่เค็ม ปกติตั้งแต่ทำไม่เป็นอะ ออกเค็มๆนะ เป็นไม่เค็ม
อืม
ชอบเลย
เอาเลยเนาะ
อืม
อืม ฟิน
อืม
แพ็คหนึ่ง สามร้อยกรัม อืมโหอ่ะ เขาให้พริกเกลือชาววังมาด้วยอืม
หอมพริกป่นนะ
เขาบอกว่าเป็นพริกเกลือสูตรชาววังนะคะ
อร่อยจริง
คือถ้าได้มาแล้วอ่ะก็ ให้เอาเข้าตู้เย็น มันจะสดชื่น อืม อืม
อร่อย
สับจ้ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้นะจ๊ะผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เบียร์กันหน่อยน้ำเนยด้วยค่ะใครอยากกินก็กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ มันเป็นพุทราแช่อิ่มชาววังนะคะอืม อร่อยมาก โอเคค่ะมื้อนี้เขาตัวลาไปก่อนมื้อนี้เอา พุทราคืออยากจ้ะแต่ว่าสั่งมาหลายรอบละ <coughs> กินหลายรอบแล้วแต่ไม่เคยลงคลิป วันนี้ก็เลย เอามาลงคลิปดูโอเคค่ะมื้อนี้ ลาไปก่อนนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ